พรสว่างแดนดินครับสวัสดีท่านผู้ชมสายสีเหลืองทดลองแล้วพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สถานีสวนหลวงรเก้าอยู่หน้าห้างพาราไดเพชร พาราไดปาร์ค ซีคอนสแควร์ป้านสามห้างอยู่กับสถานี สวนหลวงรเก้าพี่น้องแจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง ขอบคุณเลยนะครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ให้กำลังใจกับช่องอัมพรสว่างแดนดินช่องน้อยๆนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอบคุณนะครับ เพื่อนใหม่กับฝากคอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวอัมพรสิไปเยี่ยมไปยามสองสามเมื่อ เพื่อนเก่าให้กำลังใจไปโดนๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตด้วยครับใส่มือเดียว มือหนึ่งถือกล้องพี่น้อง ไปครับพี่น้องมือนี้อัมพรสิพาอัปเดต การก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่แหละพี่น้อง ว่าสิเป็นสถานีใดครับ ไปไปย่างเมืองน้ำกัน เดินไปดูพร้อมๆกันพี่น้อง ไปครับ ไปครับเบื้องบรรยากาศการก่อสร้างกันต่อครับ สถานีสวนหลวงรเก้าพี่น้อง สถานีสวนหลวงรเก้าครับตั้งอยู่แนวถนนศรีนครินทร์พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับห้าง สรรพสินค้าครับ ห้างซีคอนพุ่นนะครับพี่น้อง ซีคอนสแควร์พุ่นนะครับพี่น้อง อันนี้พ่อในเบื้องบรรยากาศครับว่าเพื่อนสางหอไสครับ เดือนกันยายนพี่น้อง สถานีสวนหลวงรเก้า บันไดทางขึ้นเพิ่นกะสร้างได้หลายแหละพี่น้องเนี่ย อำพรผ้าเบื้องบรรยากาศครับพี่น้องที่ปีที่อยู่ต่างประเทศ เห็นความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าบ้านเฮา อยู่กรุงเทพครับเมื่อเนี่ยก็ติดสายสีเหลือง อยู่สถานีสวนหลวงรเก้าพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ทางขึ้นครับ ทางขึ้นฝั่งขาออก ทางขึ้นฝั่งขาออกเพิ่นสร้างได้หลายแล้วพี่น้องเนี่ย เรียบเพิ่นก็ติดเรียบร้อยแล้วครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ทางขึ้นขาออกเพิ่นสิอยู่ ตลาดนัดรถไฟพี่น้อง ตลาดตลาดย่ำขึ้นครับพี่น้องมึงเนี่ย ทุกคนก็สิฮู้ดี ด้านหน้าผมจะเป็น พาราไดครับ พาราไดปาร์ค ไปครับไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบกัน กับพ่อสว่างแดดดินพี่น้องไปครับ รถกระบะติดพี่น้องเมื่อเนี่ย ถนนศรีนครินทร์ครับฝั่งขาออก บันไดทางขึ้นครับพี่น้อง ด้านหน้าผมจะเป็นนะครับทาง ซีคอนสแควร์พี่น้อง ลง สถานี สวนหลวงรเก้ากะย่างไปซีคอนเลยครับแป๊บเดียวพี่น้อง สร้างได้หลายแล้วครับ บันไดทางขึ้นก็ทั้งเรียบติดตั้งเรียบร้อยพี่น้อง สถานีสวนหลวงรเก้าครับ ตลาดหน้ารถไฟ มาจาก สีมาสวนหลวงก็นั่งสายสีเหลืองแล้วครับ จากลาดพร้าวสำโรงครับ มาลงสวนหลวงรเก้า กลางคืนก็มีตลาดนัดรถไฟ ยามมื้อเช้าก็ออกกำลังกายสวนหลวงรเก้าพี่น้อง ตอนนี้ผมพาเบิ่งบรรยากาศอยู่ ถนนศรีนครินทร์ครับ ฝั่งขาออกครับมุ่งหน้าไป อุดมสุขพี่น้องอ่าคุณละอุดมสุข บางนาตราดครับมุ่งหน้าไปสมุทรปราการพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศล่าสุดครับไปครับไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้ผมเบิ่งอยู่ ขา ขาออกพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบกันครับ การก่อสร้างทางขึ้นทางลงครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบครับสถานีสวนหลวงรเก้าพี่น้อง สวนหลวงรเก้า ตลาดนัดรถไฟแหล่งช้อปปิ้งยามค่ำคืน ไปครับ พรพาอัปเดตให้เบิ่งบรรยากาศครับการก่อสร้างครับสถานีสวนหลวงรเก้าพี่น้อง ว่าเพิ่นสร้างฮอดไสครับ สถานีใหญ่พี่น้อง เป็นแหล่งชุมชนเป็น ห้างสรรพสินค้าครับ ที่นี่ก็จะมีตลาดพร้อมพี่น้อง สถานีสวนหลวงรเก้า สร้างได้หลายเลยพี่น้องพุ่นนะ งามงามพี่น้องงาม ไปครับไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับ ลำพานพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับสถานี สวนหลวงรเก้าพี่น้อง อัปเดตเดือนกันยายนครับว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับอัมพรสว่างแดนดิน สถานีสวนหลวงครับ ศรีนครินทร์ห้าสิบสาม นะครับบันไดทางขึ้นครับลงหน้าห่างเลยพี่น้อง พาราไดซ์ปาร์ค ถนนศรีนครินทร์ปากซอยศรีนครินทร์ห้าสิบสาม ทางขึ้นทางลงเพิ่นพี่น้อง ลิฟต์เรือเพิ่งกับติดตั้งเรียบร้อยสถานีนี่สร้างได้เร็วครับพี่น้อง สวนหลวงรเก้านี่ครับ พาราไดซ์ปาร์คพรผ้าเบิงฟุตบาทกับบ่เกะกะพี่น้อง นะครับ ทางขึ้นลงมันก็รู้สึกเพิ่นสิเรียบร้อยนะพี่น้อง สถานี สวนหลวงรอเก้าครับพี่น้อง โอ้มีคอนโดติดสถานีนี่โอ้แจ่มเลยครับพี่น้อง สวนหลวงรอเก้า สถานีขึ้นลงครับอยู่หน้าห้างพาราไดซ์พี่น้อง แจมแจมครับพี่น้องแจมแจม ห้างพาราไดซ์ครับอยู่ถนนศรีนครินทร์ครับ ไฟแดงข้างหน้าจะเป็นเลี้ยวซ้ายกับไป สวนหลวงรอเก้าพี่น้อง สายสีเหลืองครับ ล่าสุด บัดนี้อยู่ฝั่งขาออก ทางขึ้นลงเป็นพี่น้อง มันสร้างได้หลายแล้วครับ งามงาม บรรยากาศสวยครับพี่น้อง แล้วแล้วเนี่ยการจราจรก็สิ สะดวกสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเดินทางมาจากลาดพร้าวมานะครับข้างหน้าผมจะเป็นสามแยก สวนหลวงรอเก้าพี่น้องเลี้ยวซ้าย การจราจรก็ โดยปกติก็บ่ติดครับ เพราะว่าเกาะกลางเพิ่นก็เริ่มที่ ขยายพื้นที่จอดรถแล้วครับผม ตอนนี้ฟัง ขาออกแล้วครับเด้อ เดี๋ยวพ่อจะไปพาไปเบิ่งฟังขาเข่าต่อว่าสิเป็นยังไง ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไปครับไปเบิ่งฟังขาเข่ากันมานี่เพิ่นสร้างฮอดไซแล้วไปครับ โอ้ยพี่น้อง สถานีสวนหลวงรอเก้าอยู่หน้าห้างพาราไดซ์เพชร พาราไดซ์ปาร์ค ซีคอนสแควร์ป้านสามห้างอยู่กับสถานี สวนหลวงรอเก้าพี่น้องแจ๋วแจ๋ว เบิ่งบรรยากาศฟังขาออกแล้วบานเนี่ยพ่อนี่พาพี่น้องมาเบิ่งฟังขาเข่าครับ สามแยกไฟแดงฟังตรงข้ามพูนเลี้ยวซ้ายไป สวนหลวงรอเก้าพี่น้องอันนี้ห้างพาราไดซ์ปาร์ค พาราไดซ์เพชร มันสร้างได้หลายครับสวนหลวงรอเก้าพี่น้องสถานี สายสีเหลือง ลาดพร้าวสำโรงพี่น้อง ลาดพร้าวสำโรง การจราจรก็ บ่ติดขัดครับโล่งๆสบายๆพี่น้อง สถานีสวนหลวงรอเก้าครับ พ่อนผ้าอัปเดตสำรวจการก่อสร้าง ว่าเพื่อนสร้างหอดใสในล่ะพี่น้อง อันนี้มาได้ทางขึ้นครับ ทางขึ้นทางลง สถานี สวนหลวงรอเก้าพี่น้อง ตอนนี้ฟังขาเขาครับขาเขาขึ้นมาจากบางนาตราดครับมุ่งหน้า พุละอ่า อ่อนนุชพุ่นละครับ สถานีสวนหลวงรอเก้าพี่น้องอัปเดตล่าสุด ครับทางขึ้นทางลงเพิ่น มันสร้างได้หลายแล้วพี่น้องสถานีสวนหลวงรอเก้าครับ ดีบเรือมันติดตั้งพร้อม สร้างได้เร็วพี่น้องสร้างได้เร็ว สร้างได้เร็วหลายครับ Amazing หยอกหยอก อ๋อ คอนโดมิเนียมอยู่ติดสถานีพี่น้องบ้านเนี่ย แถวแท้พายุแถวนี่ไหม พรพระอัปเดตครับสถานีสวนหลวงรอเก้าพี่น้อง ล่าสุด กันยายนครับ สร้างเร็วสร้างไว ต้องสถานีสวนหลวงรอเก้า ตอนนี้ผมอยู่ฟังขาเขาได้พี่น้องเขาบางกะปิครับ ไอ้เบื้องความคืบหน้าครับเพิ่นสร้างห้อสายแล้วครับ อัปเดตครับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง พี่น้องผู้ใดอยู่แถวนี้ก็ ดีใจน้ำเด้อครับเนี่ย นั่งรถมาเที่ยวห่าง นี่ทั้งห่างพระใด ปากพระใดเพชรห่างซี่คอนสวนหลวงล่อเก้าตลาด รถไฟพี่น้อง พรพาอัปเดตเบื้องการก่อสร้างล่าสุด ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับว่าสว่างแดนดิน ได้คลิปใหม่ๆคลิปงามๆล่าสุดครับพี่น้องแจมแจม ความคืบหน้าครับการก่อสร้างครับ สถานีสวนหลวงรอเก้าพี่น้อง เฮ็ดงานทั้งกลางเว้นกลางคืนกับเจ้าก็ได้ ไปครับไปเบื้องภาพร่วมกันต่อครับ ทางขึ้นลงครับฟังขาเข่าพี่น้อง ฟังขาเข่า เดี๋ยวมันเก็บรายละเอียดพื้นนี่กัน พร้อมแล้วครับเนี่ย สร้างได้ไวมากสวนหลวงรอเก้า ทางขึ้นทางลงอีกจุดหนึ่งครับอยู่ขาเข่าครับพี่น้อง ฝั่งขาเข่า อยู่ศรีนครินทร์สี่สิบสองครับพี่น้อง ทางขึ้นลงเพิ่นพร้อมเลยพี่น้องนี่สร้างได้เร็วครับสวนหลวงนี่ครับ มีลิฟต์พร้อมพี่น้อง ลงมีลิฟต์พร้อม การก่อสร้างเพิ่นพร้อมสิ สร้างได้เร็วครับ สถานีสวนหลวงรอเก้า ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งขาเข่าพี่น้องลงมาได้ทางขึ้นทางเชื่อมครับ ด้านหน้าผมจะเป็นทาง ซีคอนสแควร์พี่น้อง อัปเดตการก่อสร้างครับสถานีสวนหลวงรเก้าพี่น้อง สวนหลวงรเก้า ใหญ่มาก งามพี่น้องงามงามใกล้แล้วครับใกล้สิได้ใช้แล้วครับพี่น้อง ดีใจน้ำคนแถวสวนหลวงเด้อครับเด้อสวนหลวงรเก้าพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ครับพ่อน ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับพ่อนสวัสดีนี้ครับสถานีสวนหลวงรเก้าพี่น้อง อัปเดตการก่อสร้างล่าสุด สร้างได้หลายพี่น้องสร้างได้หลาย ถือว่าสร้างได้ไวมากครับ จากสถานีกันตันกันตันก็จะเป็นนี่ครับสถานีที่สองครับ ที่ว่าเป็นสร้างได้เร็วครับ สถานีศูนย์หลวงรเก้าพี่น้องขอบคุณเลยครับทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งนำเด้อพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ